มีแฟนเจ้าชู้ทำอย่างไรมีวิธีแก้ไหม คำถามนี้ดีมากนะครับ สำหรับพี่เนี่ยผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับคือ1เนี่ยเขาหน้าตาดีนะคนหน้าตาดีเนี่ยนะครับจะมาพร้อมความเจ้าชู้นะบางส่วนนะครับ วันแรกที่เราไปจีบเขาอะครับวันแรกที่เราคบกับเขาอะเรารู้อยู่แล้วนะว่าเราเอาไม่อยู่หรอกนะครับด้วยนิสัยด้วยบุคลิกที่ไม่ค่อย balance กันนะครับมันต้องค่อยๆทำใจนะค่อยๆเอาใจกลับมาให้ตัวเองนะครับ 10% 20% 30% 40% 50% นะครับอย่าหักดิบนะถ้าเขาหมดรักเราแล้วนะครับแบบที่2เลยก็คือผู้ชายแม่งหน้าเหี้ยแล้วก็นิสัยก็ยังเหี้ยอีกนะครับนะเหี้ยแล้วยังเสือกเจ้าชู้อีกนะ แบบนี้ครับให้สายพานให้มันไปเลยนะคนที่หมดรักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วิธี นะครับมันอยู่ที่สันดาน นะโอเคไหมวิธีไหนมันก็แก้ไม่ได้ ขอบคุณครับ